อ่าสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ <coughs> อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะกับเกม Cookie Run นะครับผม ซึ่ง เอ่อรอบนี้นะฮะก็ยังจะคงมาทำตามคำแนะนำของเพื่อนๆนะฮะในคอมเมนต์ YouTube อยู่ดีนะครับเพราะว่าหลังจากรอบที่เราทำแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนนะให้ความร่วมมือมากนะครับผม เออ เพราะว่ามีการแนะนำเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิด ผมไม่มี treasure อะไรผมก็ <laughs> อาจจะทำไม่ได้นะฮะแต่ยังไงผมก็จะเลือกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะฮะผมจะขอเอาคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์อย่างเดียวนะไอ้ที่ reply คอมเมนต์นั้นผมขอเอ่อไม่ดีกว่านะครับไม่ดีกว่านะฮะจะได้ลดจำนวนที่ต้องเลือกเอานะครับคนแรกเลยนะครับผมอันนี้ฮะปึ๊บ อ่าผมเอาจากคลิปนี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนนะฮะ ชึบ คลิปนี้นะครับผม ชึบนี่นะฮะ คลิป Cookie Run นะครับที่ออกมาเมื่อวันที่สิบแปดนะฮะอันนี้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นของคุณไทยนะธงตะคุปะธงตะ <laughs> อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเออเป็นคนที่อ่านชื่อใครผิดมาตลอดอยู่แล้วนะฮะซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่อัดหลังจากเราไปงาน Cookie Run มาแล้วนะเห็นได้ว่ารองเท้าเนี่ย มีคนใช้เยอะมากเลยนะฮะและอันนี้รู้สึกว่าเขาจะแนะนำรองเท้าขนนกแล้วก็เยลลี่โคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเออผมมีรองเท้าหรือเปล่านะผมน่าจะมีรองเท้าอยู่แต่ยังไม่บวกนะเดี๋ยวผมบวกก่อนก็จะมีขนนกเยลลี่โคถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้นะครับแล้วก็มีรองเท้า ขนนกชื่อเอองงแล้วฮะ <laughs> งงละงงละมึนแล้วนะฮะ เอาละเดี๋ยวอัปเกรดให้ได้บวกเก้าก่อนนะครับเขาบอกให้ผมใช้จิ้งจอกบวกลูกไฟนะครับแล้วก็ผัดเป็นโจรกล่องพันสองนะครับผมเออแต่คราวนี้ผมแม่งติด ติดตรงที่ ผมเนี่ยตกบ่อยล่าสุดผมไปใช้เป็นแบตเตอรี่นะแทนรองเท้าเนี่ยก็อยู่ได้นานนะแล้วรู้สึกมันจะดูดมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฝัดโอเคขอโทษนะฮะเมื่อกี้ เลื่อนหน้าจอแล้วมันเปลี่ยนอันนี้ไปนิดนึงนะฮะบวกห้าแล้ว เดี๋ยวรอให้สักบวกบวกเก้าก่อนนะฮะ บวกหก เออ บวกเจ็ด บวกเจ็ดนี่ก็จะเป็นร้อยแปด ร้อยเจ็ดสิบนะพอบวกแปดก็จะเป็นร้อยแปดสิบนะครับพอบวกเก้าเนี่ยก็จะเป็นสองร้อย extra point นะครับจากออเจลลี่เมื่อเราวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมถ้าผมอ่านแล้วแปลไม่ผิดนะครับ ก็เป็นจิ้งจอกนะฮะจิ้งจอกผสมกับ เอ่อนี่เป็น Pirate Cookie โจรสลัดเป็นตัวที่สองนะครับอูไม่ได้เล่นมาวันหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าฝีมือจะเป็นยังไงบ้างครับสุ่มให้ได้ slow energy drain นะครับผม เวลาเวลาพิมพ์มาถ้าเกิด แนะนำเป็นภาษาอังกฤษให้ได้นี่จะเป็นบุญคุณอย่างมากนะครับเพราะว่าผมเล่นตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษนะฮะนี่ไงได้แล้วครับ มาว่ากันฮะ อย่าชนเยอะครับฝึกไปเรื่อยๆเขาบอกงี้นะฮะไม่รู้ว่าผมจะได้ขนาดไหนนะเบาเสียงเกมนิดนึง เออเดี๋ยวโดด โดดให้เป็นไอตัวนี้ก่อน เออโอเค เรียบร้อยฮะ ชึบ มันตัวใหญ่โอ้ยผมไปชินในนี่ฮะไปชินแบตเตอรี่ชนแม่งแต่หัววันเลย คือผมเข้าใจนะ combo นี้เนี่ยจะให้ไอ้ลูกไฟเนี่ยมันทำให้เราติดอ่า blast speed แล้วก็ได้สกอร์มากขึ้นบวกกับทางด้านของ หมาจิ้งจอกที่มันให้สกอร์มากอยู่แล้วนะครับทำให้ได้เยอะมากนะฮะ นี่ไงนี่ไงอ่าแต่ผมเล่นไม่เก่งนะก็อย่าลืมนะครับ <laughs> อย่าลืมว่าผมเล่นไม่เก่งนะฮะฉะนั้นเนี่ย เอ่อบางทีบิลแปลกๆอาจจะอาจจะดีสำหรับผมมากกว่าก็ได้นะฮะดูกันขำๆนะครับผมเป็นคนที่เล่นเกมผมไม่ได้ซีเรียสว่าผมต้องเก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะเชิบเอ้าแล้ว blast speed อยู่ข้างล่าง โอ้โหไม่ถามไม่ถามสุขภาพสักคำนะฮะนี่นี่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บเจลลี่ฮะได้ bonus time ต้องเก็บเนี่ย blast speed โอ้ blast speed มันจะได้ขึ้นฮะอู้คะแนนเยอะนะพอแค่ครึ่งทางของโบนัสได้ล้านห้าแล้วฮะ ล้านหกโอเค ปึ๊บเอาละดูดฮะดูดหมดฮะ เดี๋ยวรอรอคะแนนเอ้ยรอรอไอ้ท่าพิเศษของเพชรเราก่อนนะฮะ ได้ยิงจากไอ้ทหารนี่มาก็เจ๋งเหมือนกันนะเพราะว่าเอ่อช่วยได้เยอะเหมือนกันในหลายสถานการณ์นะครับ โดดกลับเข้ามาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเย็บโอ้โห เกือบตาย เอาเว้ยเก็บเหรียญหน่อยเอ้าไม่ได้เก็บเหรียญบนอีก สองล้านแล้วสองล้านแล้ว คะแนนที่ผมทำได้มากที่สุดในอาทิตย์ที่แล้วรู้สึกจะเป็นล้านเก้าเอ่อหนึ่งล้านหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ สิบสามล้านกับเก้าแสนใช่ นะเอ้านั่นไงโดนแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังถือว่า <laughs> อ่อนเป็ดอยู่ดีเลยครับ เพราะถ้าของขนาดผมนี่จริงๆมันต้องยี่สิบล้านแล้วอะ ถ้าคนอื่นมาเล่นนะที่ไม่ใช่ผมเนี่ย <laughs> อันนี้ยอมรับจากใจนะฮะยอมรับจากใจนะฮะ โอ้โห เอ้ยเก็บ เอาเว้ยเอาเว้ยสามล้านละ ชึบเอาฮะมาฮะ blast speed ได้จากเจลลี่เยอะเยอะขึ้นนะครับ มันก็ stack กับตัวของหมาจิ้งจอกก็มันไม่ไม่แปลกใจนะว่าทำไมได้ถึงได้เยอะขนาดนั้นนะครับ โดดโดด โอ้ยโดนอีกแล้วได้จากเชียร์ลีดเดอร์พอดีฮะ สี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองเออเออเออ โดด ผมเกลียดไอ้ด่านนี่มากเลยอ่ะด่านด่านหนามมากเลยครับมันมีไอ้ตรงนึงอ่ะที่ผมแบบไม่รู้ว่าจะจะต้องทำยังไงมันถึงจะผ่านมันได้นะฮะ speed โหเมื่อกี้นี้ถือว่ากระจุยกระจายฮะ เพิ่งถึงด่านนี้ห้าล้านแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยกำ เจอนะฮะ easy เออ มันจะมีตรงนี้แหละตรงเนี้ยไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เราเพิ่งผ่านมาเนี่ยฮะที่ผมเกลียดโชคดีได้ blast speed มาพอดีนะครับ บาสปีดบาสเดี๋ยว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 เออโอเค ใช้ได้อยู่นะฮะ เอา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  ฮึบฮึบ โอ้ยโอ้โหกดพลาดครับ ผมกดสองมือไม่ได้คือนิ้วผมใหญ่ไงคืออ้วนไงอ้วนปุ๊บแล้ว iPhone ห้า มันจอมันเล็กครับทำให้กดสองมือสองสองนิ้วไม่ได้เอ้ย bonus time พอดีเลยได้เยลลี่ฮะ เยี่ยม เยลลี่หมีนะครับ ชึบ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 หกล้านสี่ หกล้านห้าละ จริงๆน่าจะต้องบินสูงๆแล้วเก็บหลังๆได้ด้วยรีเลย์ครับเอาโจรสลัดมาแต่โจรสลัดเนี่ยผม <laughs> ผมว่าถ้าเกิดผมเล่นเนี่ยพ่อมดผมอาจจะถนัดกว่าเพราะว่า ผมแม่งตกบ่อย ชึบโอเคครับอ๋อแต่มันจะได้ bat speed เมื่อกี้แม่งเก็บไว้โดนเยลลี่ครับน่าเสียดายนะฮะ ชึบชึบเก็บหัวใจ ตัวหนึ่งที่สองที่สองที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่ ชึบ ตรงนี้ยังโอเคอยู่ยังพอเป็นอยู่แต่ถ้าเกิดไอ้ตรงไอ้ก่อนหน้านี้ไม่เป็นเลยฮะ ชึบ จุดติดผมแม่งไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยแหละครับก็เลยทำให้บางทีอาจจะแบบไม่เก่งสักที ชึบ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่วิ่งเร็วมันนับไอ้นี่ป่าวะ ชึบ เอาละไป โดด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  เฮ้ยโอ้ได้เชลเลเตอร์พอดี โอ้ยวิ่ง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 หัวใจอยู่ใกล้ถึงยังโอ้ยอีกครึ่งทางครับไม่น่าจะถึงหัวใจแล้วเนี่ย ขอตัว เอ็ม อีกตัวแล้วกันนะ นะ ไม่ขออะไรมากครับ แฟรี่คุกกี้ ขอตัว เอ็ม อีกตัวเดียวขอตัว เอ็ม วิ่งวิ่งวิ่งตัว เอ็ม ไปไหน จะตายแล้ว กลายเป็นผีนะครับ ผีโจรสลัดโอ้ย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 ตกเดี๋ยว เมื่อกี้หล่น เฮ้ยแต่แปดล้านแล้วนี่ เมื่อกี้หล่นไม่เป็นไร เออ ลืมไปตรงนี้มันจะได้ bonus time อยู่แล้วนะฮะ แหมน่าเสียดายวิ่งมาไม่ถึงจริงๆถ้าเกิดผมไม่ชนตอนเป็นจิ้งจอกอาจจะมาถึงก็ได้นะ แต่ไม่ชนบ่อยครั้งเกินไปนะครับ ชึบชึบ อ่าโอเคครับแปดล้านเก้าครับ ชึบ ชึบ เอาเว้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเป็นผี เอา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  ชึบมาฮะ เก้าล้านห้าแล้ว แต่ตอนนี้เวลผมก็เยอะพอสมควรแล้วนะ ถ้าคูณก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ น่าจะได้สิบล้านอัพอยู่นะครับ มั้งไม่รู้ฮะ คำนวณไม่เป็นเหมือนกัน เก็บเก็บหมี เอ้ย โอ้โห ตก เซ็ง เกือบทำลายสถิติตัวเองได้ครับ สิบสองล้านครับ ด้วยความกากของผมเองนะ สิบสองจุดแปด ล้านครับ โอเคอยู่แหม นะ มา เดี๋ยวเราดูบิวต่อไปกันดีกว่านะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชึบ เอ่อ ชึบ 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 เอ่อ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นี่ อันนี้แปลก คือผมจะเลือกอันที่แปลกๆนะ ส่วนใหญ่ที่ ที่เห็นคนแนะนำมามันจะเหมือนกันหมดเลยอ่ะ จะแบบจิ้งจอกเป็นอะไรเงี้ย อันนี้คนนี้แปลกดีครับ ใช้คุกกี้ทหารนะครับ เอ่อ เพชรเป็นบิสกิตนะ ผัดเป็นโจรสลัด สม สมบัติเป็นโสมสายลุง ขนนกนางฟ้าและน้ำหอม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ คุกกี้เป็น อ่า ทหารใช่ไหม ผัดเป็นโจรสลัด เหมือนเดิม โอเค อ่า เพชรเป็นบิสกิต บิสกิตมันอันไหนวะ มันมีไหมอ่ะ บิสกิตคืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้จัก ก็น่าจะเพชร เพชรทหารหรือเปล่า มั้ง น่าใช่ แคคเกอร์ อ่า เนี่ย อ่ะ แล้วก็สมบัติเป็นโสมสายลุง ขนนกนางฟ้าและน้ำหอม น้ำหอมเหรอ น้ำหอมมันอันไหนวะ อ่ะ สมสายลุงก่อน น้ำหอมอันนี้ป่ะ น่าจะอันนี้ป่ะ อ่า Extra สองร้อย point เมื่อเก็บเยลลี่ตอนที่ตัวใหญ่ขึ้น โอเคครับ เราลองดูฮะ ว่าจะเป็นยังไงฮะ เพ ลองสุ่ม slower energy drain นะครับ มา จัดไป อยู่ไหน ชึบ บาย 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 double coin บาย increase base speed ไม่เอา slower energy drain อยู่ไหนวะ เอาฮะ invincible ไม่ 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 ไม่มาทีอะ double coin ไม่เอา double coin potion restore ชึบ Fast start แม่งหายากมากครับ เป็นอย่างหนึ่งที่ผมเหนื่อยใจมากนะฮะ กับ <laughs> กับการสุ่มเนี่ย เสียใจ เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ไม่ตกนี่น่าจะได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านแล้วมั้ง ได้แล้วครับ ชึบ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  ชึบ แล้วเราจะเป็นใจแอนได้ยังไงวะ เนี่ยเหรอ ต้องคอยเก็บใจแอนอย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋อ บิสกิตมันจะทำให้เราตัวใหญ่อยู่แล้วป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ผมจำไม่ได้ ไม่ใช่ เขาบอกว่าดาวเนี่ยเยอะมาก ได้คะแนนเยอะมากนะฮะ เขาบอกกันมานะฮะ ผมไม่รู้จริงไหม อ๋อ นี่ไง เป็นตัวใหญ่ พอเราเก็บบิสกิตจะเป็นตัวใหญ่ เลยใช้น้ำหอมนั่นเองนะฮะ เข้าใจแล้ว เฮ้ยชึบ อ่า หลบหลบชึบ เอ้ย เฮ้ย โดดเร็วไปเปล่า โอ้ย โชคดีนะ <laughs> โดดไม่เร็วไปนะ เกือบซวยแล้ว อ่า เก็บ เก็บ หัวหน้าไทม์ครับ ชึบ แปดแสนละ เอาครับ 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 ล้านหนึ่งฮะ แบบไปเรื่อยๆป่ะ ชึบชึบ จริงๆเราไม่ คลิปนี้เราจะไม่ได้วัดคะแนนเยอะหรือคะแนนน้อยนะ เราจะแบบมาดูว่า เออ มัน มันบิวแต่ละคนมันแตกต่างกันแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ชึบ อึด อึด ตึ๊ด โอเคฮะ อ่า มา เพราะสุดท้ายคนเล่นมันก็กากอยู่ดี <laughs> แค่ผมเล่นคะแนนก็น้อยแล้วนะครับผม ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ถ้าบิวที่แบบเพื่อนๆให้มาแล้วแบบ มันจะแบบยังแบบดูเหมือนไม่ work เท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นนะ เอ่อ อยากให้ออกความเห็นกันมากกว่า ชึบ มา เอาละครับ ทางนี้โดดฮะ ชึบ ล้านเจ็ด เออ ยิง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  ยิงเอาดาวฮะ แต่คุกกี้ทหารนี่ไม่เคย ไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยนะ แต่ผมว่ามันเท่ดีอะ เดินยิง เดินยิง อ่ะ เพราะมันเป็นตัวที่มี power นะ คนก็เลยอัพเต็มไว้เพื่อเอาพลัง power ของเขาอย่างเดียวหรือเปล่า เลยไม่ค่อยได้ใช้เล่นกันจริงจัง ก็เป็นไปได้นะครับ เชิบ เชิบ เอ้ย โอ้โห เกือบ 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 เอาเว้ย นี่ไง ผมก็ต้องทำลายของให้เยอะที่สุดด้วยแหละเท่าที่ดูอ่ะ เพราะว่ามันจะได้คะแนนเมื่อทำลายสิ่งของครับ แล้วเป็นตัวใหญ่ อุ้ยเชี่ย โอ้ ดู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 ดดูดเข้ามา แต่นี่วิ่งนานเหมือนกันเนี่ย ชึบชึบ เออ เฮ้ยจะ เฮ้ยจะโดด นี่ดูดครับ เออ เอาเมื่อกี้ผมได้เก็บคุกกี้ ได้เก็บบิสกิตป่าวะ ไม่ได้มองอะ อาจจะลืมเก็บ อุ้ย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 เดี๋ยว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 อย่าอย่า อุ้ยเลือดลดน้อยมากครับ bonus time ชึบชึบดูดมาดูดมาดูดมา อ่า สบายตัวไปฮะ ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว โอเค รอดมาได้ไงไม่รู้ฮะ แต่รอดมาแล้วฮะ อึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนชนแน่นอนนะเมื่อกี้ โดนผิดจังหวะ ฮะตอนนี้ สามล้านเจ็ดแล้ว ชึบ ได้ power ตัวเองด้วยฮะ สบายเลย ดาวนี่ต้องเก็บไว้ฮะ คะแนนเยอะครับดาว เฮ้ย โอ้ย เกือบตาย ชึบ มา bonus time อีกครั้งครับ สี่ล้านเหมือนกันนะเนี่ย ใช่เล่นนะเนี่ย อ่ะอ่ะ ชึบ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 เก็บ ฮะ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  เอาเว้ย มาครับ เอ้า นึกว่ามันยิงหมดเลยโดด ไม่โดดเลย อืม โดด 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 อ่า เรียบร้อย ไอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับขึ้นมาก่อนเฮ้ยผมเอาตัวนี้กลับขึ้นมาจะคุ้มปะวะ คลิปนี้นี่ตกตายทุกตัวแน่เลย <laughs> เอ้ยหลบได้เว้ย โอ้ดูยิงครับ ยิงกระจายครับผม ชึบสไลด์หลบ ถ้าเป็นโจรสลัดแล้วตกนี่เซ็งเลยนะเนี่ย ชึบ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บปึ๊บ เฮ้ย อย่ามันเสียว มันเสียวมาก เอาเว้ย เอายังไม่หมดอีกเหรอ ก็หมดแล้ว เออเปลี่ยนตัวฮะ เอ้า <laughs> ลืมโดด ไม่เป็นไรครับผมว่า work อ่ะผมว่าถ้าไม่นับโจรสลัดก็ยังได้ต้องเจ็ดล้านกว่าแล้วนะครับถือว่าโหดๆดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเน้นแบบต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะบิวนี้ส่วนตัวนะฮะคอหอฟตอนะฮะความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ เอาล่ะส่วนคนที่บอกว่า เออแล้วก็มีน้องริวชิเหมือนกันนะที่แนะนำการเอ่อโดดมาทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะด้วยนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณน้องริวชิฟ็อกซี่เจ็ดด้วยนะครับ อ่ามาอีกสักบิวหนึ่งแล้วกันนะฮะก่อนเราจะลากันไปในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อถ้าเกิดไม่ได้หยิบของใครมานะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผม ชึบ เอ่อ ชึบ เดี๋ยวนะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนกำลังเลือกอยู่ให้เท่ๆนะครับ ชึบ เอ้ยอันนี้แปลกดีอันนี้แปลกดีอันนี้แปลกดีนะครับของคุณคิวนะบูมบูมพาวนะครับดูแปลกดีเลย ใช้คุกกี้ลดนักกล้ามนะครับ ส่วนเพชรให้ใช้ผีน้อยอัพให้เต็มนะฮะสมบัติเป็นขนนกบวกเก้านะครับ จอยเกมทองบวกเก้า ขวดน้ำหอมบวกเก้าแล้วไม้สองใช้ตัวอะไรก็ได้นะฮะ เออเอาให้เป็นเอ่อสิ่งกีดขวาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เป็นนักกล้ามใช่ไหมให้เดินชนรัวๆเลยใช่ป่ะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิด เจ็ดสิบห้าบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับงั้นตัวสุดท้ายผมขอเป็นตัวที่ผมชอบแล้วกันผมเป็นพ่อมดแล้วกันนะเพชรเป็น เอ่อ อะไรนะผีน้อยใช่ไหม ผีน้อยมันอันไหนวะ อันไหนคือผีน้อยวะ เดี๋ยวก่อนผมหาก่อน นี่เหรอ Ginger Ghost เหรอครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาจากหลุมแปดครั้งอะนะ โอเคครับ ชึบ แล้วก็ เอา treasure treasure เป็น ขนนกบวกเก้า จอยเกมบวกเก้า จอยเกมบวกเก้าผมก็น่าจะมีอยู่นะ จอยเกมมีปะวะ ยังไม่บวกครับ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวบวกได้นะครับ แล้วก็ น้ำหอมบวกเก้าโอเคนะฮะ ผมบวกจอยเกมก่อน จอยเกมบวกเก้า อ่า ออร่าเลเวลหนึ่ง ออร่าเลเวลสอง ออร่าเลเวลสามเอ้ยอย่างนี้ใช้ถ่านไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ แต่ไม่เป็นไรผมเอาตามบิวเขาครับ ผมว่าน่าจะใช้ถ่านน่าจะคุ้มกว่าป่ะ เพราะมันลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย หรืออันนี้น่าจะดูดกว้างกว่าถ่าน ก็เป็นไปได้นะฮะ ก็เป็นไปได้นะฮะ บวกห้า นะ บวกหก อืม เพิ่งอ่านเจอคอมเมนต์ของนายออนิเมะขับนะครับ บอกว่ากดให้โดดสองครั้งนะฮะ ไม่ทันนะ ทำไม่ได้จริง นิ้วใหญ่ไปนะฮะ เกิดมา <laughs> เกิดมาอ้วน เออ บายก่อน ต้องกดให้ได้ชนสิ่งกีดขวาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค จัดไป ไหนล่ะ ไม่ออกมาที ทีเมื่อกี้ออกมาบ่อยยังเลยนะฮะ Magnetic Aura Divide one with forty energy fifteen point bonus อืม Slower ตอนนี้ไม่เอา นี่ได้แล้วครับ เอาละไป จริงๆมันไม่ต้องโดดด้วยว่ะมันไม่ใช่จิ้งจอก เดินชนได้หมดเลยใช่ป่ะ นี่ไม่เกรงใจแล้วนะ เออ ชนแม่ง ชนมาเลย อย่าไปสน อย่าไปแคร์สื่อ นี่ เคลียร์ครับ เคลียร์ทิ้ง นี่ถ้าเกิดเราใช้ไอ้ที่ ที่ทหาร เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ทหารที่ ที่มันชน ไอ้ไอเทมที่แบบชนทำลายสิ่งของแล้วจะได้ จะได้ point เพิ่มไม่ดีกว่าหรอ ไม่รู้สิ อันนี้ อันนี้แค่แนะนำเฉยๆฮะ แค่ความเห็นส่วนตัวเฉยๆนะ ยังไงผมต้องตามบิวน้องอยู่แล้ว ชึบ ห้าแสนแล้วครับ เออ เออ มา ตึง ตึง ชน เอาเว้ย ชนหมดอะ ชนเสียหมดอะ เอาดิ นักเลงเว้ย <laughs> โคตรสะใจอะ แต่ Energy Drain เร็วเหมือนกันนะเนี่ย พอไม่มี slower แล้วเนี่ย อืม ถึง bonus time หกแสนครับ ดูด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  อ่าอ่าเอาดิ ดูดมาฮะแปดแสนครับ ชื่อ หัวใจ อ่าไม่ต้องโดดก็ได้นี่หว่าลืมลืม เออลืมตัวลืมตัว นี่ไงเก็บหมดฮะ ล้านแล้ว เออ ผมว่าโดดไว้ก่อนก็ดีฝึกมือตัวเองไปด้วยแต่คิดซะว่าชนก็ไม่เป็นไร <laughs> รู้สึกเล่นแล้วไม่โดดรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ เอาฮะ เอาเว้ย เออสไลด์สไลด์ จึ๊บมามามา Special Cookie Support ครับเก็บดาวดาวดาวให้แต้มเยอะอยู่ ชึบ ได้ Energy จากเชลลีเดอร์ด้วย สบายเลยงานนี้ ล้านเจ็ดแล้วครับ โอเค มาเว้ย แต่ใช้ ใช้รองเท้า แล้วใช้น้ำหอมใช้น้ำหอมมันดูไอ้นี่ไปหน่อยว่ามันต้องแบบตัวใหญ่บ่อยๆอ่ะแต่ว่าเราแบบไม่ไม่ได้ตัวใหญ่บ่อยก็เลย ไม่แน่ใจ แต่ที่เขาแนะนำไอ้ผีน้อยเพราะว่าอาจจะกลัวผมตกหรือเปล่า เพราะว่าสองตาที่ผ่านมาผมก็ตกตายหมดเลย น่าเสียดายอะ เจ็บ อ่า เออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิ อ่าสองล้านแล้วครับ ชึบชึบ อ่ามา ปึ๊บมุดก่อนลง ชึบ อ่าโดดแล้ว เอาละครับสองล้านห้า ชึบเอาละ เอาไม่ถึงหัวใจอีกทีไม่เป็นไรมีพ่อมดอยู่นะ อย่าไปหวั่นนะ ชิบหาย มาถึงด่านนี้เนี่ยผมโดดตรงนี้ไม่เป็น เออชึบชึบ เอาละบินดีกว่า สองล้านเก้า เออชึบ ชึบโอเค เก็บเก็บเก็บ โดนก่อน อ่า คะแนนมันมาช้าไปหน่อยนะสามล้านสองอ่ะเอ้า อ๋อเป็นพ่อมดแล้วนี่หว่าลืมไปไม่ใช่นักกล้ามโอ้ bonus time ครับเอ้าไม่ได้หมีเหรออ๋อพอได้โอ้โหได้ได้เลือดจากไอเชลลีเดอร์ ชึบชึบ โอเค มามาโอเคสามล้านห้าครับ เออ ชึบ เอาเว้ยสี่ล้านครับน่าจะได้ประมาณห้าล้านนะครับบิวนี้ ห้าล้านหนึ่งนะครับโอเคครับก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์นะฮะที่เอ่อแนะนำกันเข้ามานะครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะขออภัยด้วยนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ผมอาจจะไม่ได้เอามาเล่นนะฮะก็ไม่ต้องซีเรียสไปเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเอาใหม่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ